ค่ะ
เดี๋ยวเราไปที่ผู้สื่อข่าวของเรานะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับอยู่ที่วัดป่าศรีแสงธรรมอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นพื้นที่ที่นายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปตรวจเยี่ยมตรวจราชการไปดูโครงการของหลวงพ่อ นะครับที่วัดแห่งนี้นะครับผู้สื่อข่าวของเราพร้อมอยู่แล้วนะครับเชิญเลยครับ
สวัสดีครับพี่ถนอมคุณฝนครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงครับนายกจะมาถึงกี่โมงอะครับ
ครับขณะนี้ ตามกำหนดการนะครับเฮลิคอปเตอร์ของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับจะลงที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยยางอำเภอโขงเจียมนะครับเวลา 9:30 น.ครับ
9:30
ค่ะหลังจากนั้น
เชิญเลยครับไปดูอะไรตรงนั้นไหนบ้างนะครับเชิญเลยครับ
ครับผมหลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีนะครับได้เดินทางไปยังโรงเรียนศรีแสงธรรมนะครับเพื่อที่จะเยี่ยมชม ระบบ smart grid ที่โรงเรียนศรีแสงธรรมนะครับนั่นก็คือการใช้พลังงานแสงอาทิตย์รวมถึงการศึกษาแบบไตรสิกขานะครับคือการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเน้นหลักการพึ่งพาตนเองด้านพลังงานแล้วก็การเกษตรของโรงเรียนศรีแสงธรรมนะครับหลังจากที่พบปะแล้วก็กราบนมัสการ พระปัญญาวชิระโมลีรวมถึง นักเรียนได้พบปะนักเรียนครูอาจารย์ที่โรงเรียนศรีแสงธรรมเสร็จแล้วนะครับก็จะได้เดินทางมาที่ศาลาวัด ศรีแสงธรรมครับเพื่อที่จะได้กราบนมัสการพระประธานที่วัดครับผม หลังจากจุดนั้นเสร็จปุ๊บนะครับก็ได้เดินทางมาพบปะกับเครือข่ายโคกหนองนานะครับซึ่งที่วัดป่าศรีแสงธรรมแล้วก็พบปะกับจิตอาสาพัฒนาชุมชนนะฮะหลังจากจุดนั้นเสร็จปุ๊บท่านนายกรัฐมนตรีก็จะทำการ
ค่ะ
เดินไปที่โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังนะครับซึ่งตรงจุดนี้นั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็จะได้มีการปลูกต้นกล้วยนะครับแล้วก็รวมถึงเยี่ยมชมโคกหนองนาภายในวัดแห่งนี้ด้วยครับ หลังจากที่ปลูกต้นกล้วยเสร็จนะครับก็เดินชมบริเวณโคกหนองนาแล้วก็จะไปที่ ฐานการเรียนรู้นะครับคนมีไฟซึ่งฐานนี้นะครับก็จะเป็นระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็มีการใช้งานควบคู่กับระบบ IoT นะครับเป็นการรดน้ำต้นไม้ในโคกหนองนาโดยใช้สมาร์ทโฟนนะครับซึ่งพระปัญญาวชิระโมลีนะครับก็ท่านก็ได้มีความรู้แล้วก็ความสามารถในเรื่องของการนำแผงโซลาร์เซลล์มาปรับใช้ในวัดแห่งนี้รวมถึงโรงเรียนวัดศรีแสงธรรมนี้ด้วยครับ หลังจากจุดนี้เสร็จนะครับก็จะเดินทางไปยังโคกหนองนา ที่ด้านหน้านะครับไปทำการเปิดป้ายโคกหนองนาที่บริเวณตรงจุดนั้นด้วยครับผม
อันนี้ก็คือโครงการที่ทางวัดของหลวงพ่อนะครับได้เป็นเครือข่ายอยู่แล้วใช่ไหมครับเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ใช่ครับครับใช่ครับพี่ถนอมครับ
อันนี้ภาพที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับนี่ก็คือสิ่งที่จัดเตรียมไว้เพื่อการต้อนรับคณะของนายกรัฐมนตรีที่จะเดินทางไปถึงท่านจะถึงจริงๆในตอนกี่โมงนะ
9:30ไหมคะ
ตามกำหนดการนะครับจะลงประมาณ 9:30 น.ครับผม
ค่ะ
9:30 น.
ใช่ครับ
นอกจากภารกิจดังกล่าวแล้วยังมีภารกิจอื่นๆที่นายกรัฐมนตรีจะไปเยี่ยมชมไหมคะ
มีครับหลังจากเสร็จที่วัดป่าศรีแสงธรรมนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้นั่ง เฮลิคอปเตอร์ไปลงที่บริเวณเขื่อนสิรินธรนะครับ ไปที่สโมสรเขื่อนสิรินธรนะครับเพื่อเยี่ยมชม โครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำนะครับซึ่งร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนสิรินธรครับซึ่งตรงจุดนี้นั้นก็ได้มีการเยี่ยมชมการบริหารจัดการภายในเขื่อนสิรินธร รวมถึงมีสกายวอล์กนะครับซึ่งเป็นจุดชมวิวแล้วก็เป็นสถานที่เรียนรู้ธรรมชาติอีกจุดหนึ่งด้วยครับ
ครับ คุณจักรพันธ์ตอนนี้ในพื้นที่ที่วัดเนี่ยมีชาวบ้านมาเตรียมรอต้อนรับกันมากน้อยขนาดไหนครับ
ก็มีตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับที่ขับรถผ่านมาชาวบ้านก็ได้ มารอกันค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะหนาตาคือหลังจากที่สอบถามชาวบ้านรวมถึง คนในพื้นที่นั้นก็มีความรู้สึกดีใจนะครับที่ท่านนายกนั้นจะได้เดินทางมาที่อำเภอโขงเจียมแล้วก็ที่แห่งนี้ครับ
ฝนตกไหมที่โขงเจียมตอนนี้ครับ
เมื่อสักครู่นะครับมีฝนรินลงมาเล็กน้อยนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ท้องฟ้ายังแจ่มใสนะครับไม่มีฝนตกแล้วครับพี่ถนอม
ครับ เอ๊ะคุณจักรพันธ์มีข้อมูลไหมว่าไอ้แผงโซลาร์เซลล์ลอยน้ำเนี่ยมันเป็นแผงโซลาร์เซลล์ลอยน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกใช่ไหม
เป็นแผงโซลาร์เซลล์ลอยน้ำแบบไฮบริดที่ใหญ่
ที่อุบลเนี่ย
โลกครับพี่ถนอม
ฮ่า
ซึ่ง มีพื้นที่ที่ประมาณ เยอะเยอะมากครับไม่แน่ใจข้อมูลตรงนี้ครับว่าเท่าไหร่ยังไงครับ
อืม ใช่ใช่ใช่นี่ก็คือผลิตกระแสไฟฟ้าเลยแหละนะครับโดยใช้แทนที่จะอยู่แทนที่จะไปตั้งแผงอยู่ตามพื้นดินเนี่ยนะครับซึ่งจะทำให้เสียพื้นที่การเกษตรเนี่ยไปอยู่ในน้ำเลยลอยน้ำอยู่อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็สามารถผลิตกระแสไฟฟ้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับได้เป็นอย่างดีเนี่ยนะครับนี่ก็ถือเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวนายกมาถึงแล้วคงได้ติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับคุณจักรพันธ์มีอะไรเพิ่มเติมเชิญเลยครับ
ครับซึ่งจุด ครับก็หลังจากจุดนั้นนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็จะได้ บริเวณที่ บรรเทาสาธารณภัยนะครับฟื้นฟูผู้ประสบภัยที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับที่อำเภอวารินราบด้วยครับผม
ครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเรา
ค่ะสวัสดีค่ะคุณจักรพันธ์นะคะ
ค่อยเกาะติดกับทาง ไทยคู่ฟ้าอีกทีหนึ่งนะครับที่จะมีการลงพื้นที่แล้วก็ไลฟ์สดนะครับเพื่อจะดึงสัญญาณสดให้คุณผู้ชมได้ทราบได้ติดตามในภารกิจของนายกรัฐมนตรีที่ลงไปวันนี้ เริ่มต้นที่โรงเรียนศรีแสงธรรมอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี
ค่ะ
ซึ่งหลวงพ่อพระปัญญาวชิระโมลี
ค่ะ
นะครับหลวงพ่อท่านเป็นพระนักพัฒนา นะครับเป็นพระที่ไม่ได้มีการศึกษาสูงนะครับเรียนด้วยความยากลำบากนี่แหละแต่ด้วยความยากลำบากของหลวงพ่อนี่แหละครับเป็นแรงผลักดันที่จะทำให้
ค่ะ
มาให้การศึกษากับเด็กนักเรียนเริ่มต้นที่เด็ก จุดเริ่มต้นเนี่ยท่านเป็นลูกศิษย์หลวงตามหาบัว
อืมค่ะ
ส่งมาเป็นเจ้าวาดที่วัดป่าศรีแสงธรรม
ค่ะ
นะครับพอมาแล้วท่านก็จะพัฒนา นะครับก็เชิญชวนชาวบ้านนะครับให้มาร่วมกิจกรรม ปรากฏชาวบ้านตอนแรกก็มาพอจะนัดมาอีกก็ปรากฏก็ถามมาว่าหลวงพ่อแจกเสื้อไหม
ค่ะ
นะครับหลวงพ่อก็เลยตั้งคำถามว่าเนี่ยนักการเมืองเนี่ยนะพอจัดทำอะไรก็ต้องแจกเสื้อชาวบ้านนะทำชาวบ้านนิสัยเสียหมดเลย พอไม่แจกอะไรก็ไม่ร่วมมือ
ค่ะ
ไม่มาหลวงพ่อก็เริ่มต้นที่เด็กเลย ชวนเด็กปั้นดินเลยครับ
ค่ะ
ปั้นดินสร้างโรงเรียนนะครับด้วยดินนี่แหละครับ แล้วก็ไปขายทรัพย์สินส่วนตัวของหลวงพ่อ
ค่ะ
นะครับขายทรัพย์ของแม่นะ
ค่ะ
เพื่อที่จะมาสร้างโรงเรียน
ค่ะ
และจนกระทั่ง กลายเป็นโรงเรียนตัวอย่างแม้กระทั่งอดีตรองประธานาธิบดีอัลกอร์ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเคยมาเยี่ยมชม
อืม
นะครับนี่คือความสำเร็จ นะครับแล้วก็หลวงพ่อก็มีโอกาสได้พบกับนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยผมก็จะไม่น้อยกว่า2 ครั้ง
ค่ะ
ครั้งล่าสุดเนี่ยเมื่อปีนี้แหละนะครับท่านก็มาพบกับท่านนายกรัฐมนตรี แล้วก็วันนี้เมื่อนายกไปอุบลก็ไปพบกับหลวงพ่อ
อืมค่ะ
ผมได้เคยนมัสการคุยกับหลวงพ่อที่วัดเนี่ยท่านมีความตั้งใจมากนะครับว่า เราจะแก้ปัญหาความยากจนนะครับจะทำให้เด็กได้เรียนหนังสือก็ต้องติดอาวุธทางปัญญา นะครับแล้วพอมาเรียนที่นี่ก็สามารถจะมีงานมีการทำได้ฝึกทำโซลาร์เซลล์เนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ติดตั้งนะครับแล้วก็จนกระทั่งไปประกอบอาชีพได้นะครับ
อืม
แล้วก็โคกหนองนาโคกอีโดยของหลวงพ่อเนี่ยนะครับที่เรียกว่าโคกหนองนาโคกอีโดยเนี่ยนี่ก็คือตัวอย่างที่เป็นต้นแบบที่ทำให้ใช้ชีวิตเกษตรกรอย่างพอเพียงเพราะฉะนั้นการไปของนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ก็เข้าใจว่า
ค่ะ
เมื่อไปดูไปพบไปเห็นแล้วจะขับเคลื่อน โครงการตรงนี้อย่างไร